โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมาแล้วครับนะครับครูไม่ได้ไลฟ์2วันนะครับเนื่องจากเตรียมตัวสอนในคลาสสั่งจิตชีวิตรวยนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็น EP ใหม่นะครับที่สอนเรื่องของการ ตั้งชื่อเพจนะการสร้างแบรนด์นะครับอันนี้วันนี้ครูเลยมาดึกนิดนึงนะครับนะคาดว่าบทเรียนสั่งรวยเนี่ยเราได้เรียนวันพรุ่งนี้นะครับนะโอเคไหมนะสวัสดีครับสวัสดีครับ โหหลายคนรอคอยนะครับเมื่อไหร่ครูคมจะมานะ <laughs> มาลุคนี้โอเคไหมครับนะดูเป็นหนุ่มมากขึ้นนะจริงๆแล้วครูยังเป็นหนุ่มเลยนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าครูคมหน้าเด็กมากนะครับแล้วก็ยังไม่แก่นะครับเจอตัวจริงก็ไม่แก่นะครับโอเคไหม ให้กำลังใจตัวเองนะครับ <laughs> โอเคมาแล้วครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครูโอเคเดี๋ยวครู บอดแคสต์นิดหนึ่งครับ สวัสดีครับคุณลูกตาลนะครับสวัสดีครับ โอ้โหหลายคนมาเร็วมากเลยครับนะ อ่ะ มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้วครับ อ่ะ บอดแคสต์นิดหนึ่งครับ นะครับสวัสดีครับคุณมายุรานะครับคิดถึงครูคมจังค่ะนะครับขอบคุณมากเลยครับยายมารร้ายนะครับสวัสดีค่ะครูคมนะครับโอ้สวัสดีครับโอ้100แล้วนะครับเร็วมากเลยครับ อ่ะเราบอดแคสต์กันนิดนึงครับ อ๋อมีหลายคนรอครูคมนะครับ2วันนะครับไม่ได้เจอหน้าครูคมนะครูเตรียมเนื้อหาข้อมูลนะครับและยิ่งนะ โดยเฉพาะคลาสปลุกแซกนะครับเรียนวันที่20นี้นะครับก็โอ้โหเนื้อหาอัดแน่นมากเลยนะครับแค่ไหมเอาให้ตายขาออกกันเลยทีเดียวครับ <laughs> นะสวัสดีค่ะนะจากอำเภอชุมแพค่ะนะครับสวัสดีครับคุณมาริสานะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครูอ่านนิดนึงนะครับ คุณสมควรนะครับสวัสดียามค่ำคืนจ้านะครับสวัสดีครับ นะครับนะคุณจิรานะสวัสดีค่ะครูคมนะครับสวัสดีครับ ว้าว from Cambodia โอ้โหนะครับยินดีมากๆเลยครับ คุณส้มนะครับสิริรัตน์นะครับสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะโอ้ยชาว TikTok อันนี้เมาส์นิดนึงนะครับครูยังไม่ได้มีโอกาสไลฟ์ผ่านช่องทาง TikTok นะครับเนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยครับครูมี สิ่งที่ต้องดูแลนักเรียนนะครับในคลาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบ้านการดูเรื่องรายละเอียดการขยี้มือที่3แฟนขอยามีหลายๆเรื่องนะครับที่ครูจะต้องช่วยผลักดันหลายๆเคสนะครับที่อยู่ในค่ายของเราตอนนี้นะครับก็เลยยัง กักกักพูดง่ายๆนะครับในการที่จะไลฟ์ผ่าน TikTok เพราะว่าก็เป็นหลายคนก็อาจจะเข้ามาที่ LINE แอดเยอะหลายคนสมัครคลาสต่างๆเนี่ยพวกนี้ครับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลายคนต้องการที่สมัครอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะแต่ครูพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับที่จะได้เจอ ฐานแฟนเยอะๆนะครับใช่ไหมโฟกัสกันแต่พวกเรานะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับนะถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ไลฟ์กันอีกครั้งนะครับผ่านช่องทาง TikTok นะ ซึ่งส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะได้ดูเป็น คลิปเป็น EP ฟรีๆนะครับข้อมูลความรู้ที่ครูให้ไปนะครับแต่อาจจะไม่ได้ ไลฟ์สดใน TikTok นะครับนะอาจจะเจอส่วนใหญ่เป็นทางแฟนเพจมากกว่านะครับนะทั้งชาว TikTok ทั้งชาว YouTube นะครับใช่ไหม คุณก้อยนะครับสวัสดีครับ ขอคนรักจริงนะสวัสดีค่ะครูคมนะครับ สวัสดีค่ะครูคมสุดหล่อโอ้โหขอบคุณมากเลยครับใครที่บอกครูคมสุดหล่อครับไปที่ LINE แอดแล้วบอกว่าได้ราคาพิเศษ <laughs> นะ คุณดาวนะครับสวัสดีครับโอ้โหนะ คุณลำพูบอกว่ารอเรียนปลุกแซกค่ะนะครับวันนี้เรามีการเตรียมข้อมูลแล้วนะครับ20นี้นะครับได้อัดแน่นนะครับเต็มเนื้อหาโอ้โหนะโคตรเจ๋งมากเลยนะครับคลาสปลุกแซกนะครับ ใช่ไหมกระตุ้นให้คนเกิดความอยากนะครับอยากมีอยากเป็นอยากได้ไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กครับเพราะปัญหารักส่วนใหญ่แล้วมันเริ่มจากเซ็ก พอเริ่มจากเซ็กก็ลามไปปัญหาโน้นปัญหานี้ปัญหานั้นนะแฟนไปมีเมียน้อยก็มีปัญหาเพราะเรื่องเซ็กแฟนไปมีมือที่สามก็เป็นปัญหาเพราะเรื่องเซ็ก นะครับเขาแอบมีชู้ก็เป็นปัญหาเพราะเรื่องเซ็ก ใช่ไหม ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับยังไงความสัมพันธ์ก็ต้องพังนะเพราะงั้นเช็คตัวเองครับว่าความสัมพันธ์พังมาแล้วกี่ครั้งนะครับใช่ไหมนะ นะครับ คุณปิ่นนะครับสวัสดีครับนะคุณมานิตานะคิดถึงครูคมค่านะครับขอบคุณมากเลยครับนะเพิ่งทันดูไลฟ์วันนี้นะครับโอ้ยินดีเลยครับ ถ้าเขาหายไปเราควรนิ่งและหันมาดูแลตัวเองนะครูนะครับ ให้ครูตอบไงดี <laughs> มันต้องดูจุดประสงค์นะครับเขาหายไปหรือไม่หายไปครูไม่แคร์นะส่วนนี้นะครูมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะใน คนมีปัญหานี่มันต้องมีเรื่องนี้ครับบล็อกกันไม่ติดต่อกันต่างคนต่างเงียบครูมองว่าเป็นปกติ เขาหายหรือไม่หายไม่ต่างกันครับ ต่อให้เขาอยู่แต่เขาไม่คุยกับเราครับทักไปแล้วเขาไม่ค่อยตอบก็ไม่ต่างกับการหาย แต่คราวนี้ครับปัญหาอยู่ที่ว่า เมื่อปัญหาเกิดขึ้นคุณจะแก้ปัญหายังไง พัฒนาหรือไม่พัฒนาครูก็มองว่าเป็นเรื่องปกติอยู่ที่ว่าคุณต้องการผลลัพธ์แบบไหนวิธีการจัดการแก้ปัญหาต่างกันครับครูขอสั้นๆครับอยากให้ครูคมจัดการให้ยังไงครับบอกพ่อมดมาครับนะและครูจะจัดการให้ครับ นะครับโอเคไหม หนูเหนื่อยจังค่ะนะ เดี๋ยวนะครับขออ่านนิดนึงครับ นะหนูเหนื่อยจังเลยค่ะนะครับตอนนี้ไม่อยากได้แฟนเก่านะเพราะข้อคิดจากครูคมตอนนี้คนใหม่เริ่ม เข้ามานะครับ อยากเรียนสั่งรักค่านะครับแล้วเหนื่อยยังไงเอ่ยนะ <laughs> นะ ครูครับแฟนไม่ชอบเซ็กทำไงดีนะครับ ครูอธิบาย process อันนี้หลายครั้งมากเลยครับ นะครับ คุณดูดีๆนะกระบวนการนี้ครับ พอมีปัญหาเรื่องเซ็กเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องอื่นตามมา ปัญหาความรักความสัมพันธ์นะครับ ถ้าเรื่องเซ็กมีปัญหาเดี๋ยวหลังๆเริ่มมีเรื่องอื่นเข้ามาครับ นะกระบวนการนี้ครับ Love Link Co-creation ครับ Love Love คือรักรักเท่ากับอยาก นะครับจำดีนะไม่มีใครสอนเรื่องนี้คุณนะครับว่ารักเท่ากับอยาก นะครับ รักเท่ากับความอยากอยากมีอยากเป็นอยากได้ครับ หนูรักลูกค่ะอาจารย์ นั่นหมายความอะไรครับหนูอยากให้ลูกเรียนเก่งหนูอยากให้ลูกได้ดีหนูอยากให้ลูกมีอนาคตหนูอยากให้ลูกสุขภาพแข็งแรงมันแขวงไปด้วยความอยากที่มีต่อลูก นะครับ Love Link Co-creation แฟนไม่ชอบเซ็กหมายความว่าแฟนไม่เกิดความอยากครับ ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ครับอยากเชื่อมอยากแล้วเกิดการเชื่อมต่อโดยการพูดคุยสนทนาแล้วเกิดการ co-creation คือการร่วมกันสร้างสรรค์ชีวิตบางอย่าง นะครับ อยากเชื่อมต่อและร่วมกันสร้างสรรค์ เท่านี้แฟนหนูไม่ชอบเซ็กนั่นหมายความว่าเขาไม่เกิดความอยาก เมื่อไม่เกิดความอยากเลยไม่อยากเชื่อมต่อไม่อยากเชื่อมต่อเลยไม่อยาก มีการสร้างสรรค์ ชีวิตด้วยกันนะครับสร้างบ้านสร้างรถสร้างอนาคตก็มันไม่เกิดภาพนี้แน่นอนครับ เพราะเขาไม่ได้มีความอยาก ถูกต้องไหม เพราะงั้นเนี่ยกระบวนการคือคุณต้องทำให้เขาเกิดความอยากการทำให้คนเกิดความอยากมีสองอย่างหนึ่งกระตุ้นให้สารโดปามีนหลั่ง นะครับ หนึ่งกระตุ้นให้สารโดปามีนหลั่ง นะครับ ใช่ไหม มันมีสองตัวครับ นะ กระตุ้นให้สารโดปามีนหลั่งและกระตุ้นให้สารเอนโดฟินหลั่ง มีสารสองตัวนี้ครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของโอ้ยนะรักนี่คืออยากให้เขาเนี่ยได้ดีผมรักเขาผมไม่อยากครอบครองเขาโอ้ยต่างๆพูดปลอบใจตัวเองนะครับรักคือการคิดบวกรักคือการที่ รักคือการไม่ครอบครองรักคือการปล่อยวางทุกอย่างไม่ต้องมาพูดกับครูคมครับ รักเท่ากับอยากครับ คุณต้องการให้ใครโหยหามากขึ้นเสน่หามากขึ้นคุณต้องบิ้วให้คนเกิดความอยาก มันจบที่ตรงนี้ครับ นะเพราะงั้น เรื่องนี้จะสอนอยู่ในคลาสปลุกเซ็กครับไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้ชายคุณเป็นเพศไหนก็ตามแต่ ถ้าคุณกระตุ้นให้คนหลั่งสารเอนโดฟินและสารโดปามีนได้ คนคนนั้นก็จะเกิดความอยากครับและความอยากในนั้นก็คือความใคร่นะมันเป็นเรื่องรักรักใคร่ใคร่มันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์มันต้องมีเรื่องเซ็ก นะไม่ต้องมาพูดนะถ้าเกิดว่าเอ้ยหนูรักแบบนอนจับมือกันเกี่ยวก้อยกันหนูไม่เป็นอะไรต่างๆนะคุณอาจจะต้องไป ค่ายอื่นแล้วกันไม่ใช่ค่ายนี้นะครับนะ <laughs> ใช่ไหม รักเท่ากับอยากนะครับอันนี้ต้องเรียนอยู่ในคลาสปลุกเซ็กนะครับ ปลุกเซ็กเนี่ย สอนคุณกระตุ้นสาร2ตัวนี้ครับเล่น2ตัวนี้ครับโดปามีนกับสารเอนโดฟินนะครับเพราะงั้นเนี่ย มันเป็นเทคนิคโคตรวิชามานะครูไม่เคยทำคลิปสอนฟรีนะครับเรื่องนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเรียนวันที่20นี้นะครับราคาเต็ม 9,590 บาทครับราคาพิเศษเฉพาะวันนี้นะยังไม่เปิดคลาสนะครับอยู่ที่ 2,390 บาทคุณได้ราคานี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะวันที่คลาสยังไม่เปิดครับ นะครับใช่ไหม 2,390 บาทไม่มีราคาอื่นไม่มีโปรวันแรกไม่มี 3-4 วันก่อนหน้านี้หนูเห็นอาจารย์ให้โปร ราคาวันนี้ครับนะ ใช่ไหมครับ แฟนไม่ชอบเรื่องเซ็กคุณก็ต้องกระตุ้นให้เกิดความอยากแม้ว่าเราไม่ชอบก็ตามแต่นะ ครูมีลูกศิษย์เยอะไงครับบางทีเป็นคุณหมอด้วยนะครับเป็นพยาบาลเป็นอะไรต่างๆเนี่ยหนูไม่ชอบเรื่องเซ็กอาจารย์หนูไม่ชอบเลยนะแฟนขอมีเซ็กต่างๆพวกนี้ครับ สุดท้ายรักพัง นะครับถ้าคุณไม่ชอบต่างๆมันต้องหาจุดกึ่งกลางกันนะครับมันต้องคุยกันครับคนสองคนนะครับ นะ แต่และต้องมีวิธีการคุยนะครับสำคัญมากครับ นะคุณพัสดุบอกว่าดีใจค่ะนะครับ นะได้เจอในไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ จากที่เขาไม่เคยทักมานะครับวันนี้เขาส่ง การสมัครงานมาให้ค่ะนะครับครูคิดว่าอย่างไรนะครับอยากให้เขากลับมาควรทำอย่างไรถ้ายังสนทนาอยู่ให้ใช้เทคนิคการสั่งรักครับ สั่งนะครับไม่ใช่ขอนะสั่งครับ นะครับเพราะอะไรครับเวลาเขาส่งอะไรต่างๆมาแบบนี้ครับส่งเพลงมา ส่งข้อความสวัสดีปีใหม่ต่างๆพวกนี้ครับคุณพึงระลึกไว้เลยครับว่า คุณยังมีอิทธิพลต่อความคิดเขาบางอย่าง นะครับ คุณยังมีอิทธิพลต่อความคิดเขาบางอย่างถ้าใครยังส่งข้อความมาหาคุณยังทักมาหาคุณยังส่งนั่นส่งนี่ส่งเพลงส่งนู่นนี่นั่นต่างๆแม้ว่าเป็นสวัสดีวันจันทร์ มันบอกว่าคุณยังมีอิทธิพลต่อความคิดเขาบางอย่างเพียงแต่ว่าเนี้ยครับ คุณไม่สามารถทำให้ เขารู้สึกว่าคุณมีอิทธิพล กับเขามากได้จริงๆครับเขาเลยไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ นะครับอันนี้ต้องใช้สั่งรักหมดเลยครับถ้ายังมีการพูดคุยสนทนากันอยู่ครูจะมีชุดคำพูดนะครับชีวิตเนี่ยมันมีวงล้อ6ด้านของชีวิตนะครับอันนี้ไม่ลงลึกแล้วนะครับอยู่ในสั่งรักนะวงล้อ6ด้านถ้ายังคุยกันอยู่ไม่ว่าขอหย่าไม่ว่า บอกเลิกไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ถ้ายังมีพูดคุยกันอยู่ต้องใช้สั่งรักครับไม่งั้นคุณเกี่ยวไม่ติด สั่งรักเนี่ย อิทธิพลของเขาของคลาสเลย มันไปกระตุ้นสารที่เรียกว่าโดปามีนนะครับต่างกับปลุกเซ็กนะครับปลุกเซ็กนี่กระตุ้นทั้งสองตัวเลยครับ นะครับแต่สั่งรักนี่กระตุ้นสารโดปามีนคือทำให้คนเกิดการเสพติดคุณมากขึ้นครับ เสพติดเหมือนเสพติดการพนันเสพติดเหมือนเล่นหวยครับเล่นหวยผิดรู้ว่าหวยผิดก็ยังจะเล่นนะครับ อะไรอย่าง หรือยาเสพติดแล้วก็ตามแต่ครับ คนเราไม่ได้ติดการพนันนะเขาติดสารโดปามีนครับอันนี้มีงานวิจัย support นะครับอยู่ในสั่งรักนะครับโอเคไหม เดี๋ยวครูอ่านคำถามนิดนึงนะครับ คุณนันทิการบอกว่าวันนี้ใส่สีแดงหล่อมากๆค่ะนะครับขอบคุณมากเลยครับ คุณดาวบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษานะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดไปที่ LINE แอดส่งการบ้านนะคะยินดีครับยินดีครับนะหลายคนถ้าติดคำถามนี่คุณส่ง LINE แอดไปที่การบ้านนะครับนะส่งขอไปส่ง LINE แอดไปที่การบ้านส่งการบ้านไปที่ LINE แอดนะครับทุกคนนะครับที่สมัครคลาสนะครับทุกคนจะมี LINE แอดนะส่งการบ้านนะซึ่งในนี้ขอไปด้วยจริงๆนะครับเนื่องจากครูกำลังปรับปรุงระบบหลังบ้านนะให้มัน complete ที่สุดนะช่วงนี้เนี่ยครูอาจจะ ดูการบ้านของพวกเราล่าช้าหน่อยนะครับแต่การันตีว่าวันละ1ครั้งที่เราจะได้คุยรายละเอียดกันนะครับเพราะงั้นจะถามไหมเนี่ยครับขอให้รัดกุมนิดนึงนะครับในการตั้งคำถามนะครับนะเพื่อประโยชน์ของพวกเราเองทุกคนนะครับนะ โอ้โหคำถามยาวมากเลยครับเดี๋ยวครูดูนิดนึงนะครับ ยิ่งนานวันใจคนยิ่งเปลี่ยนนะครับเบื่อของเก่า เห่อของใหม่นะขอ ความคิดเห็นหน่อยค่ะอันนี้เป็นคำถามของคุณกิกกี้ถามว่าจริงไหมจริงครับ อีกทีนะ จริงครับ ยิ่งนานวันยิ่งเบื่อ เห่อของใหม่จริงไหมจริงครับ คนที่แฟนไปมีมือที่สามเพราะอะไร เพราะความเบื่อใช่หรือไม่ใช่ครับ เพราะความเบื่อครับ แม้ในด้านของการขายการตลาดในการขายครีมขายผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามแต่สินค้าใดก็ตามแต่ที่มันยืนอยู่สินค้าตัวเดียวแล้วไม่มีการเปลี่ยนหรือไม่มีการศัพท์เรียกว่า rebranding คนจะลืมไปเพราะคนเบื่อของเก่า นะครับ คนเบื่อของเก่า เพราะงั้นอันนี้เดี๋ยวครูสอนอยู่ในปลุกแซกด้วยเพราะอะไรครับ คุณกีกี้ตั้งคำถามอันนี้โคตรดี ปัจจุบันนี้ครับจากงานสถิติ มนุษย์เราสมาธิสั้นมากขึ้นครับ และปัจจุบันนี้สั้นเกือบทั้งโลกเลยครับเพราะอะไรครับ เรามีโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือถูกต้องไหมครับ คลิปไหนคุณไม่โอเคคุณปัดทิ้งคุณกำลังฝึกหรือ train นิสัยสมองตัวเองให้โฟกัสอะไรได้น้อยมากเลยครับอันไหนไม่พอใจเราจะปัดนิ้วหนีทันทีเรากำลัง train ตัวเองให้สมาธิสั้นคุณจ่อๆอะไรไม่ได้เลยคลิปไหนไม่ชอบปัดถ้าคุณเข้าไปเล่น TikTok หรือไปดู Facebook หรือก็ตามแต่อันไหนไม่ชอบปัดอันไหนไม่ชอบปัด เรากำลัง train ให้ตัวเองเนี่ยสมาธิสั้นมากขึ้น และแนวโน้มเด็กที่จะเกิดมาใน gen นี้นะครับ มีแนวโน้มสมาธิสั้น 100% เลย เพราะงั้นถูกแล้วครับ nature ของสมองคือมันไม่ชอบอะไรแบบซ้ำๆบ่อยๆแล้วมันจะเบื่อ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่แน่นอนครับความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณถึงจะต้อง มีการ up level ตัวเองบางจุดบางอย่างที่ทำให้สมองของอีกฝั่งรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของเก่าคุณไม่น่าเบื่อแต่ไม่ใช่เต้นสาวบางโพแน่นอนนะ <laughs> เดี๋ยวหลายคนเอ้ยต้องเต้นสามช่าหรือเปล่าอาจารย์หนูต้องเต้นฮิปฮอปหรือเปล่าให้แฟนรักแฟนหลงไม่ใช่ครับ เราแค่ทำความเข้าใจสมองว่ามันคิดยังไงสมองมันทำงานยังไงมันเห็นสิ่งนี้มันเบื่อแล้วทำไงให้สมองรู้สึกไม่เบื่อทำไมคุณน่ารักทุกวันเลยยิ่งอยู่ทุกวันโอ้ยความรักมันยิ่งหอมหวานยิ่งอยู่ทุกวันยิ่งเสน่หายิ่งอยู่ทุกวันโอ้ยนะวันนี้4 ดอก 5 ดอกผมอยากจะจัดวันละ100 ดอก <laughs> อันนี้เกินไปนิดนึงนะครับแต่ว่า เป็น nature ปกติของสมองมนุษย์ครับที่เราเกิดการเบื่อได้ง่ายครับอาหารไหนที่เราทานทุกวันคุณทานคุณชอบข้าวผัดมากเลย หลังจากนี้คุณทานข้าวผัดทุกมื้อเลยเช้าข้าวผัดเที่ยงข้าวผัดเย็นข้าวผัดเช้าข้าวผัดเที่ยงข้าวผัดเย็นข้าวผัดเช้าข้าวผัดเที่ยงข้าวผัดเย็นข้าวผัดเช้าข้าวผัด 3 เดือนถามว่าทานได้ไหมครับก็ไม่ได้ครับ นะครับอันนี้เดี๋ยวครูสอนอัดแน่นอยู่ในคลาสปลุกแซกครับทำไงให้คนไม่เบื่อ สั่งรักนี่ทำให้คนเสพติดครับ นะแต่ปลุกแซกนี่ทำให้คนไม่เบื่อครับดูแล้วมันมีชีวิตชีวามันกระปี้กระเป๋าอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ มันคือการกระตุ้น สมอง นะครับนะ ตอนนี้กลับมาคุยคืนดีกับแฟนเก่านะครับหลังจากที่ทะเลาะกันไปครั้งใหญ่1 เดือนนะครับ นะครับยินดีด้วยครับนะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะครับสวัสดีครับ เขาเปิดตัวกันแล้วนะหนูเสียใจค่ะนะจะมีวิธีแก้หรือเปล่า ครูรู้สึกว่า ไม่ตกใจกับเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากคุณไม่ได้เป็นเคสแรกครับที่ครูคมจัดการครับ <laughs> คุณไม่ได้เป็นเคสแรกครับนะ การเปิดตัวการขึ้นสถานะการบอกให้พ่อแม่ของต่างฝ่ายต่างรับรู้ ไม่ได้เป็นครูไม่ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ นะ เหมือนเป็นเรื่องปกติครับขออย่างนี้คุณบอกครูคมไม่ชัดว่าคุณต้องการจัดการยังไงอะ คุณต้องการสางแค้นคุณต้องการดึงกลับมา หรือคุณต้องการตัดออกไป นะครับชีวิตคุณเลือกได้นะแต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้ยหนูเสียใจมากเลยเขาขึ้นสถานะด้วยกันเขากินหรูอยู่ดีเขามีความสุขหนูเศร้าหนูเฟลครูช่วยไม่ได้ครับถ้าอ่อนแอก็ต้องแพ้ไปครับ คุณเลือกได้ครับว่าคุณจะเป็นเหยื่อของสถานการณ์หรือคุณเลือกที่จะเป็นนายสถานการณ์ ไม่มีใครบังคับให้คุณร้องไห้ได้ครับไม่มีใครบังคับให้คุณหัวเราะได้ครับไม่มีใครบังคับให้คุณคิดบวกหรือไม่มีใครบังคับให้คุณคิดลบได้ครับทุกอย่างคุณเป็นคน create หรือสร้างมันเอง ด้วยน้ำมือของเราเองทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ถ้าผลลัพธ์วันนี้ของคุณแย่นั่นหมายความว่า mindset และวิธีคิดข้างในของคุณแย่ครับ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ตามปรารถนาที่คุณต้องการแสดงว่าคุณต้องเปลี่ยน mindset วิธีคิดและวิธีการ ข้างในนี้ครับ นะคุณต้องเติมความรู้เข้าไปครับ นะ โอเคไหมครับ